วิธีใช้ AI gen ตัวละครให้เต้นประกอบเพลงนะครับก่อนอื่นเลยก็ให้เรามาสร้างตัวละครของเรากันก่อนนะครับ โดยเราจะใช้ metaai ทั้งหมดเลยนะครับ ก็มาที่ meta.ai นะครับ เสร็จแล้วก็มาตรงหน้า เมนูตรงนี้นะครับ เมนูสร้าง เสร็จแล้วนะครับ ก็กดเลือกตรงนี้ให้เป็นสร้างรูปภาพนะครับ เลือกสัดส่วนรูปภาพที่เราต้องการนะครับ คลิปแนวตั้งนะครับ เป็น YouTube Short หรือ TikTok ก็เลือกเป็น 9:16 ตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็ใส่ prompt สร้างตัวละครนะครับ ใส่ prompt เสร็จเรียบร้อยก็กดสร้างได้เลยนะครับ แล้วก็รอ metaai gen รูปออกมา 1 ครั้งเราจะได้ทั้งหมด 4 รูปด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็คือใส่ prompt ลงไปได้เลยนะครับ จะใส่เป็นภาษาอังกฤษ หรือถ้าใครไม่ถนัดก็ใส่เป็น prompt ภาษาไทยได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวตัว metaai เขาก็จะแปลเป็นภาษาอังกฤษให้เราเองอัตโนมัติเลย gen รูปออกมาก็จะได้ 4 รูปแบบนี้นะครับ เลือกรูปที่ชอบ 1 รูปนะครับ แตะขึ้นมา จากนั้นเราจะสร้างวิดีโอนะครับ ก็จะมี 2 เมนูด้วยกัน อันแรกก็คือสร้างภาพเคลื่อนไหว ตรงนี้ก็จะเป็นกดแล้วก็สร้างวิดีโอแบบ auto ไปเลยนะครับ หรือถ้าเราอยากจะใส่ prompt เองก็คือกดสร้างภาพเคลื่อนไหวแบบกำหนดเองนะครับ แล้วก็ใส่ prompt ลงไปได้เลย ถ้าเราจะให้เต้นแบบง่ายๆ เราจะให้ตัวละครเนี่ยเต้นอย่างมีความสุขก็จะเป็น Happy Dancing เสร็จแล้วก็กดส่งคำสั่งได้เลยนะครับ กับอีกแบบหนึ่งก็คือถ้าเราอยากจะลงรายละเอียดมากขึ้นนะครับ ก็มาที่สร้างภาพเคลื่อนไหวแบบกำหนดเองเหมือนเดิม แล้วก็ใส่ prompt อธิบายการเคลื่อนไหวของตัวละครนะครับ เราก็จะใส่ prompt แบบนี้นะครับ แล้วก็กดส่งคำสั่งได้เลย จากนั้นเดี๋ยวเรามาดูนะครับ อันนี้คือ prompt อันที่เราใส่ prompt ตอนแรกนะครับ ที่ใส่เป็น Happy Dancing นะครับ ก็จะได้เต้นออกมาเป็นประมาณนี้ ส่วนอันนี้นะครับก็คืออันที่เราใส่ prompt ให้ชูแขนขึ้นแล้วก็โยกสะโพกไปมานะครับ ก็จะได้ท่าเต้นออกมาเป็นแบบนี้ตามที่เราใส่ prompt ลงไปเลยนะครับ ถ้าจะเซฟวิดีโอนี้ไปใช้งานนะครับ ก็จะกดตรงนี้ได้เลยนะครับ ปุ่มดาวน์โหลด แล้วเราก็เอาไปประกอบกับเพลงที่เรา gen จาก Suno ได้เลยครับ ก็จะได้คลิปเพลงเด็กน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วครับ ถ้าใครอยากได้ prompt ตรงไหนสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ หรือทัก inbox มาได้เลยเดี๋ยวแอดมินส่ง prompt ให้ครับผม